อีกจังหวัดหนึ่งครับที่มีการบริหารจัดการเรื่องของการจัดการขยะนะคือที่จังหวัดยโสธรครับได้มีการจัดกิจกรรมนะครับในส่วนของการคัดแยกขยะแลกบุญนะครับอยู่ที่หอประชุมจังหวัดยโสธรนะครับศาลากลางจังหวัดยโสธรนายสุวัฒน์เข็มเพชรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรครับเป็นประธานรับมอบแต้มบุญจากหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนห้างสรรพสินค้าและสถานศึกษาที่เข้าร่วมโครงการคัดแยกขยะแลกบุญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเทื่อที่ห้าก็มีหัวหน้าส่วนหัวหน้าสำนักงานจังหวัดยโสธรท้องถิ่นจังหวัดยโสธรผู้อำนวยการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดยโสธรหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่ผู้จัดการห้างร้านภาคเอกชนสถานศึกษาและสื่อมวลชนได้เข้าร่วมในเทื่อนี้สำหรับโครงการคัดแยกขยะแลกบุญนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ทุกให้ทุกหน่วยงานได้ร่วมสะสมแต้มบุญโดยการนำขยะรีไซเคิลมาจำหน่าย เมื่อจำหน่ายได้หนึ่งบาทจะได้หนึ่งแต้มบุญอีกทางเพื่อให้หน่วยงานได้ร่วมกันคัดแยกขยะและนำขยะรีไซเคิลมาจำหน่ายเพื่อเป็นการลดขยะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมอีกทั้งยังเป็นการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีกนำส่วนการร่วมบริจาคสะสมแต้มบุญนั้นเงินที่ได้จะนำไปซอยเหลือผู้ด้อยโอกาสและใส่ในกิจกรรมสาธารณกุศลโดยเทื่อนี้ครับเป็นการจัดกิจกรรมครั้งที่ห้ามีหน่วยงานเข้าร่วมกว่า ยี่สิบเจ็ด หน่วยงานสะสมแต้มบุญได้กว่า สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า แต้มบุญซึ่งก็สามารถลดภาวะเรือนกระจกได้ สามพันหกร้อยสามสิบ กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่าโดยทางจังหวัดยโสธรครับก็มีการส่งเสริมและสร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนให้จัดการขยะมูลฝอยชุมชนตัวเจ้าของภายใต้แนวคิดไผเป็นผู้ก่อขยะผู้นั้นมีหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการขยะพร้อมกับการนำหลัก สาม อาร์ ที่ใส่กันมาอย่างต่อเนื่องและก็ใส่มาโดนแล้วนะครับนั่นก็คือ Re อ่า Reduce Reuse Recycle นะครับโดยให้จังหวัดยโสธรนี่เป็นจังหวัดที่มีความสะอาดอย่างยั่งยืนต่อไปนั่นเองครับ